เบื่อไหมกับการล้างจานด้วยตัวเอง ยิ่งเวลาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้าน ให้เครื่องล้างจานตัว D7 เป็นตัวช่วยคุณ เริ่มกันที่ฟังก์ชันด้านบน ตัวนี้จะมาแบบอ่างล้างจานเป็นแบบ 2 หลุม มาพร้อมเขียงและตะแกรงสะเด็ดน้ำสะดวกในการเตรียมอาหาร ส่วนต่อมา อัลตราโซนิก ตัวนี้จะช่วยในเรื่องการทำความสะอาดผักผลไม้และอาหารทะเล มาพร้อมโหมด 3 โหมดการทำงานให้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็น Gentle Normal และ Seafood ตัวนี้จะช่วยเรื่องตัวของพวกสารตกค้างและยาฆ่าแมลงที่เกาะอยู่บนพื้นผิววัตถุดิบอาหาร มาที่ส่วนไฮไลท์ที่จะช่วยให้คุณสะดวกและสบายในการทำความสะอาดภาชนะจานชามมากยิ่งขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวของเครื่องล้างจานอัตโนมัติ ฆ่าเชื้อด้วยอุณหภูมิ 70 องศา และทำงานควบคู่กับระบบ Soft Ion Water ช่วยลดความกระด้างของน้ำ ลดตะกรันที่เกาะอยู่บนพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นภาชนะจานชามหรือแก้ว ตัวนี้มีใบพัดกระจายน้ำบนและล่าง ถาดใส่ของก็มี 2 ชั้น และที่สำคัญจะเป็นตัวเดียวที่มีใบมีดบดเศษอาหารภายในตัวเครื่อง ช่วยให้คุณสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาที่ส่วนสุดท้าย ตัวนี้จะมีตัวของที่เก็บจานภายในตัวเครื่อง เรียกว่าครบจบในตัวเดียว ลูกค้าท่านใดอยากชมสินค้าและทดลองใช้งานจริง พบกันที่โชว์รูม Smart Living